ขาดโซ่มาบ่
โอ้โอ้ยเขาผูกไว้ตัวนี้
ผู้ใดผูกไว้
โอ้ยใครได้ผูกไว้เขา
ผู้ใดเอามา
เชียนสร้างกับบ่บอกกันแน่โห
ผู้ใดย้ายมา
บ่ฮู้แล้วแต่บ่ได้ใหญ่มาใหญ่กับบ่บอกกันแน่ตัวกันให้กันอยู่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ผมแกล้งพี่ชายนะครับ ผมแกล้งว่าผมปวดท้องนะครับ ก็เลยให้พี่มาเอาช้างแทนนะครับ เมื่อเช้าพี่มาผูกไว้นะครับ แต่ว่าผมตอนกลางวันผมมาเปลี่ยนคำหมื่นไปอยู่ที่อื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC ไปดูว่าพี่ชายของเราจะหาคำหมื่นเจอหรือเปล่านะครับ ผมแกล้งว่าผมปวดท้องนะครับเลยให้พี่แกมาเอาช้างแทนครับ ผมจะพาไปดูครับว่า จะหาช้างเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราได้ย้ายช้างออกไปที่อื่นแล้วครับ
เฮ้ยสร้างหาย
ฮะ
สร้างหาย
ช้างหาย FC ครับ
ไว้ตัวเมื่อกี้
พี่ชายของเรามาเห็นช้างแล้วนะครับผม พูดดังไม่ได้ครับ หายไปไหน
แล้ว
เอา
นี่ได้หละพวกรักนี่
มันไปไหนมังเป็น
นี่แหละพวกรักแค่นี้แหละ
ไม่ไหวนะครับ เราจะยังไม่บอกครับ ปล่อยให้เขาเดินหาก่อนนะครับผม ไปหาทำไมปลาใหญ่น้ำ
ลองดูห้อยโตกัน
ตอนนี้พี่กำลังแกะรอยอยู่นะครับ ปล่อยให้เขาไปนะครับ เรายังไม่ได้บอกนะครับ พูดดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาได้ยินครับ ไปทางไหนล่ะ
หาทางแล้วเนาะ
มีห้อยสูบวะ
โอ้บ่เห็นทั้งพี่บ่เห็น
ฮะ
ทั้งพี่บ่เห็นคุณไปทางคุณละไปนอกคุณละ
ทางไหน
คุณละออกไปนอกคุณละไปไล่โซ่ทั้งคุณนอกคุณละ
ไปทางนอก
ทั้งพี่มันมีโซ่มีแต่ห้อยคนยาง
แมนบ่มึงดีหรอบ่
มึงแล้ว มีแต่ห้อยคนยางไปตอนนี้ข้างนอกคุณแล้ว
ไปทางไหน
คุณละออกไปนอกคุณละ
ไปวะ
จักหายไปไหน
เดินหาแล้วนะครับผม จะออกไปข้างนอกป่านะครับ เราจะปล่อยให้เขาหาจนเหนื่อยกันนะครับ แล้วเราค่อย จะเฉลยนะครับ ตอนนี้ก็ พี่ออกมาหาข้างนอกแล้วนะครับผม มีบ่
เห็นจะห้อยเขาไปหนี
ฮะ
ห้อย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 เขาไปนี่ละนี่ใช้หมูเก้านี่ละ
เห็นแต่ห้อยสร้างบ่
เห็นจะห้อย
ใส่
เดี๋ยวนี่ข้อมูล
ไปทางไหน
นี่ละ
ไปฝ่าไปหาอุ้ยฝ่ามันใหญ่น้ำนี่ไหม เข้าไปคืนแล้วนะครับ เพราะว่า มาเริ่มจากต้นทางเลยนะครับนึกว่าคำหมื่นออกมาข้างนอกนะครับ ถ้าหาเว้นนี่ตายเลยนี่ ปลาใหญ่น้ำนี่ งานขอเลยครับพี่น้อง นี่จะพาเดินหานะครับ ให้พี่แกหาจนเหนื่อยแล้วเราก็บอกนะครับผม มีบ่มีห้อยบ่ ฮะ บ่มีบ่ ตอนนี้เราได้เวลาจะพาคำหมื่นไปอาบน้ำนะครับเราเลย จะได้พากันมา เอาช้างอาบน้ำนะครับ แต่เราไม่ได้บอกพี่เขานะครับว่า เราย้ายช้างไปที่อื่นนะครับ พี่แกเดินหานะครับ มึงมีห้อยดิ ไปทำไมมึงปะ เราจะไปดูทางใหม่นะครับ นี่เราเปลี่ยนทิศทางหาแล้วนะครับ พี่ชายเราเปลี่ยนทิศทางหาไปแล้วนะครับ
ห้อยปลาลาบห้อยปลาลาบอยู่นี่ ห้อยปลาลาบลาบมากที่จะเป็นห้อยอยู่นี่
มีห้อยปลาลาบไปอยู่บ่
ห้อยปลาลาบลาบ
เอา สงสัย
เป็นห้อยปลาลาย
จะเจอช้างแล้วครับนี่ เพราะว่ามาถูกทางแล้วครับ ควานช้างนี้จะมีความสามารถพิเศษนะครับว่า วิธีการ
ฮะโอเคที่นี่เองนี่
ฮะ
นี่ตัวเห็นแล้วตัวนี่
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วคำมือนี่
หลุดบ่
อยากรุดบ่รุดบ่ท่านในหู
ไปเบิ่งมึง
ท่านในมึงกกหลักบ่ท่านในมึง
ขาดโซ่มาบ่
โอ้ยเขาผูกไว้ตัวนี่
ผู้ใดผูกไว้
โอ้ยใครได้ผูกไว้เขา
ผู้ใดเอามา
เขียนสร้างกับบ่บอกกันแน่หัว
ผู้ใดใหญ่มา
บ่หูแล้วจะพูดได้ใหญ่มาใหญ่กับบ่บอกกันแน่ตัวกันให้กันอยู่
หาจนเมื่อยบ่
หาจนเมื่อย
ครับมันเจอแล้วนะครับผม ใหญ่มาบางเว้นเห็นหญ้างามเลยใหญ่มา
เนาะบ่บอกแน่ มานำกันก็บ่บอกกัน บ่ฮู้ว่าที่มานำกลแล้ว
เราแอบตามมานะครับผมเรามาแบบไม่ได้บอกนะครับ เราบอกว่าเราปวดท้องนะครับมาไม่ได้ครับแต่ที่แท้เรา เดินตามมานะครับ ครับมาเจอคำหมื่นอยู่ที่นี่นะครับ กินหญ้า ได้เห็นหญ้าเยอะครับก็เลย ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ มีของฝากมาบ่
นี่ของฝาก
เนี่ยนั่น
เขาปั้นเขาปั้น
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวเขาปั้นนี่ละ
ครับให้คำหมื่นกินคนครับข้าวเหนียวครับของฝากครับ
เอาเสียง เอาเสียงหน่อยเร็ว การติดน้ำหาเมื่อยเสียงแล้วเสียง เสียง เสียง
สร้างกับบ่ให้ตุ้มให้เสียงเลยเนาะ
เสียงแล้วเสียงเอิ้นหา
คนนำหาบ่นี่ก็
เสียงแล้วเสียง
บ่มีเสียงเลยว่ะ
เสียงบ่กินเลย <laughs> เอาสั่น
อาปากกัน
เมื่อยคือคนตามหาบ่
ครับเราจะได้เอาช้างไปอาบน้ำแล้วครับ ในที่สุด ก็หาช้างเจอจนได้นะครับ ในเวลา4 โมง 5 โมงเย็นแล้วครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับจะได้กินน้ำ อาบน้ำแล้วครับ นี่ก็ กำลังเอาโซ่ขึ้นคอคำหมื่นนะครับ โซ่กับช้างไม่สมกันเลยนะครับผม คำหมื่น ไม่ดื้อครับใช้โซ่เส้นเล็กๆก็ได้ครับเบาๆครับ ไม่หนักครับ เพราะไม่ค่อยดื้อครับ ผูกแบบไหนมัดแบบไหนก็อยู่ครับ
เด่น เด็กมา ขอที่เก่าดีกว่ามา
ไปได้บ่
มา
นี่เราก็จะพาคำหมื่น
โอ้ย
ไปอาบน้ำครับ แต่คำหมื่นทำธุระอยู่ ให้ธุระอยู่ คำหมื่นเคี้ยวข้าวเหนียวอยู่นะครับนี่
อิ่มครับว่า
หึ
อิ่มครับ
อิ่มบ่
อิ่มอยู่ ท้องผมบรูดรถ
พี่ชายก็ว่า ท้องกลมเลยนะครับ
มาดิ
อิ่มมากครับนี่ เป็นยัง
เดี๋ยวนะพี่
คำหมื่นทำธุระไม่เสร็จครับ ยังทำธุระยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวเราก็จะได้พาคำหมื่นไปอาบน้ำนะครับผม ที่แท้ควานโต้งก็ไม่ได้ปวดท้องไม่ได้อะไรนะครับ แค่แกล้งนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะครับผม สุดท้ายขอฝากช่องพังคำหมื่น ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ